เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับหลายคนหลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายมีการซื้อกันบ้างไม่ได้มีการซื้อกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็หลายท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูง ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพูดเสมอนะครับ ครูโด่งจะทำคอนเทนต์หรือว่า ในมุมมอง ของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลักนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อแต่ประการใดนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ยังมีความสุขกับการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรอยู่ คลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึง2เหรียญ2พ.ศ.นี้นะครับ2เหรียญ2พ.ศ.นี้ครูโด่งแนะนำนะครับอย่างสุดหัวใจเลยถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องปัจจุบันถ้าเกิดเจออยากให้เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่า2เหรียญ2พ.ศ.นี้ครูโด่งเชื่อว่าอีกไม่เท่าไหร่ราคาก็มีเกินหน้าเหรียญแน่นอนลองเข้ามาดูเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับก็คือเหรียญ10 บาทปี 2559 และเหรียญ10 บาทปี 2560 2เหรียญ2พ.ศ.นี้ทำไมครูโด่งถึงอยากให้เก็บ ครูโด่งทำคลิปแบบนี้ออกมาอยู่ประมาณ2คลิปถึง3คลิปนะครับให้เก็บ เราเก็บ เพราะเหรียญ2เหรียญ2พ.ศ.นี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เหรียญนี้นะครับปี 2559 เป็นเหรียญที่ปีพุทธศักราชที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคต เหรียญปี 2560 เป็นเหรียญปีสุดท้ายรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่ 9 2เหรียญ2พ.ศ.นี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ปัจจุบัน ราคายังไม่เกินหน้าเหรียญนะครับยังไม่เกินหน้าเหรียญแต่เป็น2เหรียญที่ครูโด่ง อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้เก็บเอาไว้นะครับใครเจอ อีตอนที่ทำคลิปใหม่ๆ ก็เก็บเหรียญใหม่ๆเอาไว้นะเหรียญเก่าๆก็ใช้ไปแต่ตอนนี้เหรียญใหม่ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เจอปีพ.ศ.ก็ให้เก็บเอาไว้ การเก็บนอกจากจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการออมอย่างหนึ่งนะ ทุกครั้งครูโด่งจะเน้นย้ำเสมอนะครับเช่นเนี่ยคุณเก็บ2เหรียญ2 พ.ศ.นี่ไว้เนี่ย เก็บ20 บาทก็คือ20 บาทเก็บวันนี้20 บาทก็คือ20 บาท ไม่ใช่ว่าเก็บวันนี้20 บาทพอระยะเวลาผ่านไป2 ปี3 ปีราคาจะลดมาเหลือ เหรียญละ9 บาทเหรียญละ8 บาทไม่ใช่ เหรียญ10 บาทก็คือ10 บาทนะครับเพราะว่ามีราคามูลค่าอยู่หน้าเหรียญ แต่เหรียญที่หายากนับวันมูลค่าก็จะสูงขึ้น สูงขึ้น ถ้าเกิดใครเป็น FC ครูโด่งครูโด่งจะแนะนำนะครับให้เก็บของใกล้ตัวไม่ต้องไปเก็บเลยไอ้ประเภท ซื้อมาเพื่อเก็งกำไรอย่างนี้ไม่ได้เก็บของใกล้ตัวนะครับเขาเรียกว่าซื้อมาเพื่อเก็งกำไรซึ่ง มีโอกาสขาดทุน ราคาเหรียญราคาธนบัตร เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าอยู่ที่ความพึงพอใจแล้วก็อยู่ที่ตลาดด้วยถ้าเกิดตลาดมันแคบลงแคบลงราคามันก็จะต่ำลงแต่ถ้าเกิดตลาดมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นตลาดมันขยายใหญ่ขึ้นราคาก็จะสูงขึ้น2เหรียญ2 พ.ศ.นี้ครูโด่งแนะนำนะครับ การเก็บสะสมมีประโยชน์ยังไงอย่างที่ครูโด่งบอกไปแล้วนะครับข้อหนึ่งก็คือการออม ออมวันนี้ เพื่อใช้ในวันหน้าเหมือนกันตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี บางคนอาจจะเอาเงินเก็บเงินออมมาเริ่มใช้ก็ยังดีกว่าไป กู้หนี้ยืมสินถูกต้องไหม เนี่ย2 3เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลานด้วยเฮ้ยไม่ใช่ว่าวันนี้หาเงินมาได้300 500กินข้าวไปที่เหลือเอาไปกินเหล้าดูดบุหรี่ไม่ใช่ เก็บออมเอาไว้เป็นตัวอย่างที่ดีบางคนก็บอกว่าเฮ้ย การเก็บการออมอดีตครูโด่งเนี่ยเก็บเอาไว้แบบเนี้ยปี59ปี60ถ้าเกิด ผมจำเป็นต้องใช้จะทำยังไงอ้าวจำเป็นต้องใช้ก็เอาไปใช้สิครับเพราะการเก็บการออมมันคือการออมอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราออมเอาไว้วันนี้แล้วเราไม่จำเป็นวันหน้าราคาก็จะสูงเกินหน้าเหรียญ นี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาเน้นย้ำ FC ของครูโด่งนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเก็บ2 พ.ศ.นี่ก็ได้เก็บพ.ศ.อื่นก็ได้ของในหลวงรัชกาลที่ 9ยังไงก็มีราคาเกินหน้าเหรียญวันหน้าคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.